สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้นะเอาเต็นท์จักรยานมา Naturehike นะครับนะ Outdoor ตัวนี้เป็นเต็นท์หนึ่งคนนอนนะถ้าจำไม่ผิด ครั้งสุดท้ายที่เอาออกมากางใช้งานก็อยู่ตอนที่ไปเที่ยวที่ภูกระดึงนะครับนะ ก็ประมาณสักก่อนโควิดก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะหลังจากนั้นก็ไม่เคยแกะออกมากางอีกเลยอะวันนี้ก็เลยจะมากางดูว่าเฮ้ยแม่งยังอยู่ดีหรือเปล่าวะ ผ้าแม่งเหนียวยังนะ ผมไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะ ใช้งานได้นะ เอาเป็นว่า เอาแค่มันมุ้งมันใช้งานได้ก็พอละนะส่วนเรื่องของการกันน้ำนี่ไม่ชัวร์ว่ะ แล้วเราแกะออกมาดู <coughs> ตัวนี้ตอนนั้นซื้อมาเป็นมือสองประมาณ 1,900 แม่งเริ่มเหนียวเว้ย 1,900 แล้วก็ใช้มาได้ประมาณ 4-5 ทริปแล้วก็เลิกใช้นะครับนะ โอ้ตั้งแต่เอาไปสมัยเขาเรียกว่านะ โอ้แม่งไปละ นี่ แกะซองออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไง เปื่อยหมดแล้วนี่4 ปีที่เก็บไว้อยู่ในถุงแต่ผ้าตัวนี้ยังดีอยู่นะแต่ตัวนี้เป็นผ้ารองเต็นท์นะครับนะ ไม่ได้ เป็นยังไงพวกวะ ก็เหนียวนะนี่เห็นไหม แตกลายงามหมดแล้ว เดี๋ยวเอามาตากไว้ก่อน ไปเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ดูดิ สารที่แม่งเคลือบแม่งเจ๊งหมดละ เจ๊งหมดละ เหนียวละเนี่ยเต็นท์อย่างนี้ไม่ต้องไปซ่อมไปทำอะไรมันนะ ซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตัวผ้ากันผ้าเต็นท์ โอ้แต่ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ดีเต็นท์หนึ่งเลยนะ เนี่ย พื้นมันเป็นยังไงบ้างอันนี้จะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นตัวพื้นเต็นท์มัน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นยังไงวะเนี่ย พอได้อยู่พอได้เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วเดี๋ยวจะให้ดู detail แล้วส่วนผ้าเต็นท์เป็นยังไงดูสิ โอ้ผ้าเต็นท์แม่งเหนียวหนึบหนับแล้วอะ เหนียวเลยดูดิ อ่ะเดี๋ยวจะลองกางดูแล้วเดี๋ยวจะมาดู detail อีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะสำหรับตัวที่เป็นเต็นท์ Naturehike จักรยาน นะตัวพื้นมันไปแล้วแหละนะครับนะ เนี่ยจากที่เห็นก็ถือว่า มันกางง่ายนะนอนคนเดียวนะถือว่าตัวนี้ออกแบบได้ดีไม่รู้มันยังมีขายอยู่หรอถ้ามีขายก็จะซื้อมาใช้อีก ตัวเสาเต็นท์เนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยเห็นไหม มันเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยมันไม่แยกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็หมดปัญหาเรื่องว่าเสาเต็นท์หายเสาเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ประกอบก็ง่ายนะใส่เข้าไปก็ เสาเป็นอลูมิเนียมอีกนะเนี่ยแล้วก็ใส่เข้ามาดึงที่มุม ดึงที่มุมประกอบง่าย เดี๋ยวผมจะไปซื้ออีกตัวนี้ เฮ้ย เห็นไหมง่ายไหม เต็นท์นอนคนเดียว สายแบบปั่นจักรยาน หรือว่าแบบแบกเป้ backpack อะไรอย่างเงี้ย นี่เสียบเข้าไป จบแล้ว เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาเกี่ยว เป็นเต็นท์คุ้มค่าคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งนะที่ผมซื้อมาใช้ตอนนั้น แล้วแถมซื้อมือสองอีกต่างหาก นะ เสร็จแล้วเด็ก น่าจะนอนได้แล้วแหละนี่ โอ้กลิ่นแม่งใช้ได้อยู่เหมือนกันนั่น เต็นท์แบบเบามากนะ เบาสุดๆ เมื่อกี้กางผิดนิดหน่อยนะสับไปตัวฝั่งเหล็กมันผิดกันนะครับนะตอนนี้ก็กลับด้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดู detail กันก่อนที่จะคลุมผ้า เป็นเต็นท์ดีอีกเต็นท์หนึ่งเลยนะตัวเนี้ยนะ Naturehike โอ้ซื้อนานมากแล้วไม่รู้ตอนนี้มันยังผลิตอยู่หรือเปล่านะรุ่นนี้ ถ้าผลิตอีกจะซื้อมาอีกนะ แต่ตอนนี้มันก็ไม่เสียอะไรนะเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่านะ มันเป็นก้านอลูมิเนียม แล้วก็จะข้างในจะมียางยืดนะลิงก์หากันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่หลุดไม่หายไปไหนนะเต็นท์ก็เป็นเต็นท์โครงอย่างเงี้ยเนาะ เข้าไปนอนคนเดียวนี่คือถ้าไปนอนกลางในศาลานี่คือแบบ นะถ้านอนกลางในศาลานี่คือแบบชิลเลยเห็นปะ ชิลมากนะตัวเนี้ยนะครับนะ แม่งไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยระบายอากาศดีโคตรส่วนตัวนี้ตัวผ้ามันเนี่ย จะไม่กันฝนแล้ว เห็นปะ แต่ซีลตะเข็บมันก็ยังดีอยู่นะ เนี่ยผ้ามันก็ออกแบบเหนียวเหนียวนิดนึงนะ แต่มันก็ยังแบบเหมือนกับมันยังไม่ร่อนนะแต่คิดว่าใช้ไม่นานก็น่าจะร่อนแล้วแหละ เนี่ยมันเหนียวเดี๋ยวผมจะลองตะกางตากลมไว้อยู่ก่อนเผื่อมันจะหายเหนียวนะครับนะ กางเอาไว้ นะมันเหนียวแต่มันยังไม่แตกเหมือนกับตัวที่เป็นตัวถุงนี่ถ้าเป็นตัวถุงนี่คือวัสดุแม่งหลุดออกมาแล้วนะเห็นไหม ตัวสารเคลือบมันนะ กับตัวตัวผ้ารองพื้นมันนี่เห็นไหม เห็นไหมตัวนี้ก็จะหลุดแล้ว นะไอ้ตัวนี้ไว้ลองอีกทีนึงไว้สำหรับเวลาแบบเขาเรียกว่านะ สำหรับแบบว่า กันความชื้นอีกชั้นหนึ่งนะ มันก็จะเป็นชุดเดียวกันกับของมันนี่แหละ กางเสร็จออกมามันก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละนะครับนะตัวนี้ก็จะดึงไว้เนี่ยไว้ดึงให้เต็นท์มันเป็นทรงเนาะ ดึงอันนี้กางผิดฝั่งเปล่าวะน่าจะผิดฝั่งนะ นี่ไงเสร็จแล้วนะตัวนี้มันก็จะเป็นอะไร มีรูระบายอากาศตัวนี้นะ เห็นว่ามีขาค้ำด้วยลมมันจะเข้าทางด้านนี้แล้วก็ไปออกตรงไหนก็ว่าไป ส่วนทางด้านนี้เวลาไปกางเราต้องไปดึงตรงนี้ให้มันตึงนะครับนะ เราต้องไปดึงตรงนี้ให้มันตึง ดึงสมองผมนิดนึง นะ เวลานี้ปั๊บตัวเวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันจะไม่โดนเต็นท์นะมันจะไหลออกมาอยู่นอกเต็นท์ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า ถ้าเราปักไว้อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ยังวางพวกรองเท้าอะไรไว้อยู่ข้างหน้าได้อีกนิดนึงนะ คือดีอ่ะใช้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองม้วนดูสิ เต็นท์ก็ยังดีอยู่นะ แต่ผ้าไม่ดีแล้ว เหนียวมาก เหนียวแบบเหนียวเลยอ่ะตรงนี้ เหนียวแบบโอ้ มันน่าจะไม่กันน้ำแล้วแหละ นอนคนเดียวแจ๋วโคตรตัวนี้ นี่ก็มีที่ดึงอยู่นี่ ดึงให้มันตึงกันลมกันอะไรนะครับนะอันนี้ก็ดึงออกมาด้านข้างไม่ให้มันติดกับตัวผนังเต็นท์นะ ป้องกันอะไรป้องกันคอนเดนต์เนาะ ช่วยได้อยู่นะตัวนี้ โดยรวมเป็นไง แจ๋วไหมตัวนี้ โคตรแจ๋วเลย เดี๋ยวผมจะไปหาตัวนี้แหละนะหรือหาสไตล์แบบนี้มา อีกอันหนึ่งนะครับเอามาเก็บไว้ สรุปเก็บไว้3 ปีเอาออกมาเป็นไงเจ๊งเรียบร้อยแล้วนะครับนะเต็นท์ ใช้ได้แต่เฉพาะตรงที่เป็นมุ้งนะครับส่วนเรื่องของการกันน้ำนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่ 100% นะ เพราะเนื่องจากว่า ไอ้ตัวที่มันเป็นวัสดุที่เป็น coating กันน้ำมันเสื่อมสภาพแล้วมันเหนียวแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าซื้อเต็นท์เนี่ย นะ ซื้อถูกซื้อแพงยังไงก็พังนะ มันมีอายุการใช้งานของมันเพราะว่าเนื่องจากผ้ามันต้องเคลือบเลยเคลือบสารกันน้ำนะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้แหละเอามากางให้ดูในรอบประมาณ 3-4 ปี ก็เรียบร้อยแล้วครับนะ ก็ จะเอากันน้ำคงไม่กันแต่ว่าเอาไว้กันยุงแล้วก็ไว้นอนในแบบสลงศาลาอะไรเงี้ยได้อยู่นะยังใช้งานได้นะครับนะ ผ้าเพื่ออะไรเนี่ยกันยุงได้อยู่นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ หรือมีตัวไหนแนะนำบอกว่าราคาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตามเรื่องเกี่ยวกับเต็นท์เลยเนาะ เพื่อนๆมีตัวไหนแบบทรงประมาณนอนคนเดียวนะราคาประหยัดบ้างนะเพราะเดี๋ยวนี้ผมจะซื้อไปนี่ ผมจะหาซื้อไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมาปั่นจักรยานสายแบบ touring นะกำลังแบบเอาอุปกรณ์เนี่ยนะ เอาออกมา check up นิดนึงนะว่ามันมีอะไรใช้ได้บ้างที่ต้องซื้อใหม่บ้างนะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เต็นท์ไม่ผ่านแล้วนะวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปละสวัสดี